นัดที่2แมนยูไปเยือนวูฟ มาดูซิว่า นัดที่2นี้จะเป็นยังไงกันนะ ฟอร์มจะเหมือนนัดแรกไหม พร้อมแล้วเริ่มกันเลยมา ไล่บอลกันหน่อย ไล่มันหน่อย อย่าให้มันเปิด เจอเตะมุมเลยเหรอเนี่ย ช่วงแรกยังไม่ตื่นใช่ไหมเอาตื่นตื่นตื่น มา โมสกัดดีๆ เคนมาไม่เคนไล่เคนไล่ นี่ สก้าให้ละ วาลานวามิสก้ามาติเนส ไอ้ชอ มาติเนสได้บอล ส่งให้เพื่อนเอนโซ ส่งให้มาติเนสไปละ ให้ชอต่อชอและฟอร์ดให้มาติเนส ชิงกันดีจริงๆ ไอ้ต้องอย่างนี้เล่นบอลเท้าต่อเท้าให้แม่น ไป นี่โยกมาให้แอนโทนี แอนโทนีทำไมแอนโทนี ยิงเลย ยิงนกตกไปอีกแล้วแอนโทนีกูเอา ทำไมมาสไลด์กันอย่างนี้ล่ะพ่อ ให้ใบเลยไหม ใบอะไร ใบแดงครับผม อย่างนี้ก็ได้เปรียบประสิวะ ตัดกันหน่อยไป แรฟฟอร์ด ในมุม เปิดเข้าหัวเน้นๆ เปิดมาเข้าหัวเน้นๆเข้าไม่ มองตรงตัวไปหน่อย ปล่อยให้มันมาให้มันมาไล่มัน ไล่ไม่ค่อยไล่เท่าไหร่ แย่งบอลมาแย่งบอลมาชอ ไป ไล่จี้กันหน่อยชอ โอ้โห โอ้โหล้ำหน้าเปล่า ไม่ล้ำด้วย ล้ำอยู่ใช่ไหมโอ้ กรรมการเป่าช้าไป อะไรว่าจะบุกอีกแล้วเอนโซสกัดไว้ได้ชอ ไปแรดฟอร์ดให้บูโน่ยิง เอนโซ แรชฟอร์ดโอ้โห โอ้ วานบิสก้า เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม อ้าวไม่เปิด ให้เตะมุมไป เน้นๆหน่อยบุโน่เน้นๆ เข้าหัวแต่บอลลันโขงไม่เข้าเมื่อกี้เสียดายมาก เอ้าแรชฟอร์ดเจ็บ เปลี่ยนตัวแรชฟอร์ดเรียบร้อย กานาโช เอนโทนี่ บูโน่ เอนโซ เคน กานาโช เข้าไปยิงเลยไหม เมียนอยู่ชอบยิงนกตกปลากันจริงๆ ดีดักบอลดีมาก วาลานมันมิสก้า ให้วาลาน เอนโซ เคน กานาโช เอนโทนี่ยิง ทำมันสวยนะลูกเมื่อกี้แต่เสียดายยังไม่เข้า เอามันมาแล้วมันมาแย่งบอลมา บูโน่ โยนให้เพื่อนเคน แย่งบอลกลับคืนมาเยี่ยมเอนโทนี่ว่าไง โอ้โหลูกนี้ เริ่มมาละ เริ่มคุมเกม เราได้เปรียบผู้เล่นด้วย เอาสักหน่อยไหมลูกนี้ บูโน่เปิด ใครจะยิงบูโน่เปิดมา ปุ๊บ เอนโทนี่เก็บบอลไป วาลาน โอ้โหเปิดติดเพื่อน นี่ไป ไหลเปิดอยู่ พัดไป เปลี่ยนฝั่งก็ได้นะ เปลี่ยนฝั่งก็ได้นะ ชอว่างอยู่ไปเอาชอ เฮ้ย ชอหลับเหรอ แหมชอหลับ มีการยืนหลับชอ จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วเนี่ยกานาโช ครึ่งแรกจะจบ 0-0 แล้วเนี่ยโอ้โหได้เปรียบผู้เล่นนะเนี่ย ผู้เล่นเราเยอะกว่านะ ไป กานาโชเปิดให้เพื่อนเปิดเข้าไปกานาโชเปิด ไม่เปิดแต่จังหวะแรก มา วาลัน เริ่มครึ่งหลังมาครึ่งแรกเสมอ0-0ไม่เป็นไรครึ่งหลังเอาไม่มา ถึงแม้ผู้เล่นเราจะเยอะกว่ามันตั้งหนึ่งคน เราก็จะสู้ เฮ้ย แย่งบอลหน่อยเฮ้ยโอ้โหเตะสักความเลย ไอ้หนูนี่กู ไป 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 โอ้โห โอ้โห DKR เซฟไว้ได้แต่ปล่อยให้มันยืนโล่งๆได้ไงวะเมื่อกี้ ไล่ โยนเข้ามานี่เคน โอ้โห ลูกนี้มันสวย คนเปิดก็สวยคนยิงก็ฮิ คนยิงก็สุดอ่ะสุดจริงลูกเนี้ยดูเลยเปิดมาเห็นเพื่อนละเปิดเข้ามา นี่คือโบเล่ดูดิ ไม่ต้องจับด้วยระดับมือคาร์จริงๆครับคนนี้ บูโน่เปิดเข้าไปนี่ ได้โชยิง เดี๋ยวเปิดมุม มาเคนโฮม มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ผู้เล่นต้องเยอะกว่า ยิงเยอะๆตุนไว้หน่อย ก็เจอมันบุกมาอยู่เหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้โห เปิดให้ใครวะเนี่ย เพื่อนยังไม่ได้วิ่งเลยเนาะ แย่งบอลมาแย่งบอลมา แย่งบอลมา ส่งขึ้นหลังเลยเว้ย ไปไปไป กองกลางเริ่มเหนื่อยกันแล้วเหรอไม่ค่อยวิ่งไล่เลย อะไร เดี๋ยวโดนไม่ได้เองหรอกสไลด์อย่างเงี้ย เอาบอลขึ้นมาหน่อย โอ้โห ปล่อยให้มันเปิดมาได้ไง โอ้โห กลาง เข้าหน่อยเข้าหน่อยเฮ้ย โอ้โหไม่เข้าละเฮ้ย ยืนประคองอยู่นั่น เข้าแย่งบอลกันหน่อยไปเมา ใจให้ กระโจ ชอ โช ปั๊บ ซิมิโล เข้า ไปยิงไหมยิงไหม มันจะเปิดเหรอ โอ้โหไปจึ่งมาตรงนั้นแล้วพ่อ เปิดเข้าไปโอ้โห เก็บบอลได้อยู่เอาชอให้เพื่อน คอยลุ้น ช่วงทดเวลาแล้วชนะ 2-0 แน่ๆชนะ 2-0 ไป